สำนักชิงเฉิงอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่เขาชิงเฉิงไม่ไกลจากเมืองไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันยังห่างไกลขนาดนั้น นี่ยังไง เจ้าก็เป็นปีศาจเดินเองไม่ได้หรือไง ใช้สองขานี้เดิน เจ้าอยากให้ข้าเหนื่อยตายได้ยังไง ปีศาจแปลงร่างเป็นคนไม่ได้หรอกเหรอ เจ้าลองดูสิ มันหนักมากที่ถือเจ้าอยู่ ปึ้ม หลัวเป่า นี่หลัวเป่าแล้ว ที่แท้ความรู้สึกของการมองโลกในมุมมองสูงก็เป็นแบบนี้นี่เอง เจ้าเจ้าเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าคงกลายเป็นเด็กไปแล้ว ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะหล่อขนาดนี้นะ เจ้ายังจะรังเกียจว่าข้าหนักอยู่หรือเปล่า เออ หัวไชเท้าที่ข้าเลี้ยงมา ในที่สุดก็มีประโยชน์แล้ว นับจากนี้ไปพวกเราจะเป็นพี่น้องกัน ยามจำเป็น เอ๊ะเอ๊ะเจ้าก็คือคู่มั่นของข้า บ้าผู้ชาย ไม่ได้ ไม่ได้การ เปลี่ยนเป็นคนใช้พลังมากเกินไป ข้าสามารถกลายเป็นหัวไชเท้าได้ทุกเมื่อ อ๋อ ไว้คุยกันทีหลังนะ สำนักชิงเฉิง แม่นางท่านนี้มาที่สำนักชิงเฉิงของข้ามีเรื่องอันใดเหรอ อ๋อ ไม่กล้าพูดตรงๆว่ามาหาท่านผู้นำบูลิม ท่านนักบวช ข้ากับน้องชายอยากเข้าสำนักชิงเฉิง ไม่ทราบว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง อย่างพวกเจ้าอายุมากแล้วเป็นนักพรต สำนักของเราเข้มงวดมาก พวกเจ้าสองคนไม่มีทางรอดหรอกนะรีบไปเถอะ เออ พี่เต๋า ความทะเยอทะยานของน้องชายของข้าคือการเข้าร่วมสำนักชิงเฉิงตั้งแต่เด็กๆ ช่วยสานสัมพันธ์กันหน่อยได้ไหม นะ ล้มลง เอ๊ะเอ๊ะบอกความจริงก็ได้ ตอนนี้ข้าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เพื่อที่จะเติมเต็มความปรารถนาของข้า น้องชายถึงได้พาข้าออกมา ความปรารถนาสุดท้ายของข้าก็คือมาที่สำนักชิงเฉิงแห่งนี้ ศิษย์พี่ อีกไม่นานพวกเราก็จะคัดเลือกนักพรตแล้ว กำลังขาดคนดูแลเด็กๆอยู่พอดี ให้พวกเขาก่อนดีไหม รอให้มีสาวกเบ็ดเตล็ดที่เหมาะสมค่อยปล่อยพวกเขาไป อย่างนั้นก็ได้ อืม สำนักคัดเลือกเด็กเต๋า ข้าทนได้อย่างมากก็จนฟ้ามืด ข้ามาดูเด็ก เจ้าก็รีบไปหายู่จันเฉินสิ อืม ข้าจัดการเอง หลัวเป่าหลัวข้าอยู่ที่นี่นะ อย่าเดินไปไหนมาไหนตามใจชอบล่ะ อ๋อ ขี่ม้า พวกเจ้าค่อยๆมาทีละคน ข้าผอมแห้งมากนะ และต้องต่อแถวไปถึงเมื่อใดกัน พวกเราคนเยอะจะตายไป ข้าเป็นแค่หัวไชเท้าเองนะ แยกจากท่านอาจารย์เกือบเดือนแล้วสินะ ท่านผู้นำ อาหารไม่ถูกปากแล้ว ไม่ใช่หรอก เสี่ยวอินชอบกินอันนี้มากเลย มีคนมา เอ๊ะ อันตรายจริงๆ เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ ที่จริง ข้าก็มาหาเขาอยู่แล้วจะกลัวอะไรอีกล่ะ ชุฟ ว่างเปล่า ท่านผู้นำ มีคนอยู่ข้างนอกอย่างนั้นเหรอ เปล่า ข้าแค่อยากสูดอากาศเท่านั้นเอง อาจารย์ ฮะ อืม อาจารย์ น้ำชานี้ข้าชงเองกับมือเลยนะ เจ้าเจ้า ส่วนอิง พานางออกไป นี่ ท่านผู้นำ พวกท่านคุยกันดีๆดีกว่าไหม ใช่แล้ว จะต้องให้ข้าอธิบายให้ชัดเจนสักก่อน ตอนอยู่บนเรือ เจ้าก็พูดชัดเจนแล้วนี่ ข้าไม่อยากได้ยินคำโกหกอีก เจ้าไปเถอะ อย่ามารบกวนข้าอีก งั้นเจ้าได้อ่านจดหมายลับนั่นหรือยัง จดหมายลับอย่างนั้นล่ะ หุบปากนะ เรื่องจดหมายลับไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า ออกไป เอ๊ะ ข้าเห็นนางเดินตรงไปยังห้องของท่านผู้นำด้วยตาของข้าเอง นางไม่ใช่คนของเมืองชิง นางนั่นแหละ จับตัวมาให้ข้า